สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าอร Channel เนาะมื้อนี้ป้าอรพามายัง วังหลังค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะเนี่ยโรงพยาบาลศิริราชเนาะ นี่จะเข้าไปเดินตลาดวังหลังกันค่ะเพื่อนๆไป อุ้ยมาเจอเจ้าไก่ทอดหอมหอมพี่น้อง เข้าซอยนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดินออกมา เนี่ยดูสิ ข้าวไก่ทอดข้าวไก่หมกข้าวไก่หมก เพื่อนๆดู ไก่ทอดข้าวหมกไก่ น่ากินตรงซอยนี้ไปเดี๋ยวเราไปเดินอีกซอยหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า อืมเราไปเดินข้างในดูของกินเยอะแยะเลยเพื่อนๆ โอ้วันนี้หรือว่าเรามายังไม่นี่นี่มีร้านเมนูนี่เนาะ ไปเดินไปเพื่อนๆเออ วันนี้ป้าออนมาเดินวัน เออนี่ฝั่งนี้ ขึ้นมาจากท่าเรือก็จะอยู่ตรงนี้มาได้อีกซอยหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ฝั่งนี้เป็นตลาดเหมือนกันตลาดเสื้อผ้า ที่เคยมาเดินกันแล้วเนาะ นี่เพื่อนๆ ตลาดเสื้อผ้าอีกโซนหนึ่งที่เรามาตรงนี้ค่ะ เป็นเสื้อผ้าขายดีไหมคะ
ขายไม่ดีครับ
ปีนี้เงียบใช่ไหมขออนุญาตถามนี่มาเจอเจกเนาะปีนี้เงียบเนาะเศรษฐกิจ
ครับเงียบมากเลยครับ
โอ้ ค่ะขอให้ขายดีๆนะคะ
แจ้งกับคุณครับ
<laughs> เนี่ยเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะเป็นกรอบรูป เช็คช่วยถือให้หน่อย นี่โซนพวกนี้เนาะเพื่อนๆนี่คือวังหลังเดี๋ยวเราไปดูโซนอาหารเนาะ อืม ร้านก็ยังไม่เปิดเต็มที่เนาะถือว่าป้าออนมาเช้าไป สิบเอ็ดโมง จะเป็นร้านกาแฟเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ตรงโซนนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน ขายเสื้อผ้าเนาะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีร้านกาแฟ ร้านข้าวมันไก่ โซนนั้นเพื่อนๆ ข้างบนก็เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนั่งกันเนาะ นี่ตรงแยกนะเพื่อนๆอืม คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ป้าออนมาเช้าแต่ก็ทุกอย่างทุกอย่างน่ากินเพื่อนๆ จัดใหม่ระเบียบใหม่นะเห็นไหมผลไม้ อืม ร้านผลไม้ร้านขนม ข้าวตังเพื่อนๆจ้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขนมโบราณโบราณก็มีให้กินนะเพื่อนๆจ้ะน่ากินเนาะ ขายดีขายดีเนี่ยข้าวตัง ไก่ย่าง เจอน้องๆเดินเยอะอยู่นะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยของกินเพียบ นี่คือเสน่ห์วังหลังค่ะเพื่อนๆจ๋า
ครับผมอย่างดีตีโป่งได้นะจ๊ะ
เพื่อนๆเดี๋ยว ของกินฝั่งนี้นะคะน่ากินน่ากิน ขนมไทยนี่ขนมไทย เดินเข้าไปอีกโซนนะ สลิมทับทิมกรอบ เออเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ คือป้าออนไม่ได้มานานมากเลยนะคะนี่ แต่ก็ถือว่าทุกอย่างเนาะนี่ ดูร้านนี้เพื่อนๆมะม่วงเบาน้ำพริก ขออนุญาตนะคะ เพื่อนๆน่ากินทั้งนั้นเลยเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม นี่ค่ะฝั่งนี้ดองเนาะฝั่งนั้นสด น่ากินเพื่อนๆ
นานมาก
อืม ร้านกับข้าวเพื่อนๆน่ากินนะน้ำพริก เป็นโซนนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะเพื่อนๆนะ ส้มตำแกงเห็ดดูเพื่อนๆน่ากิน ดูน่ากินเพื่อนคะ ขนมเพื่อนๆ เราเดินซอยนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเดินอีกรูปตัดมานะเพื่อนๆวังหลังวังหลังนะ เดี๋ยวจะมาซอยนี้ ร้านค้าร้านอยู่ เดิน เสน่ห์วังหลังเนาะแต่ออมไม่ได้มานานมาก วัยรุ่นก็เยอะของกินก็เยอะนะ มาเจออีกแล้วกับข้าว บ้านบ้านนะเพื่อนๆจ๋า ดูสิ มีขนมมีของ โอ้ นั่นค่ะเพื่อนๆจ๋า เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับตรงนี้นะอันนี้อยู่กลางซอยกลางซอยที่เรา เพื่อนจ๋าวังหลังนะคะ นี่คือเสน่ห์วังหลังเนาะ ของขายเยอะมากของกิน ขนม เสื้อผ้า ทุกอย่างนะคะรวมกันอยู่ที่นี่นะเพื่อน เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกซอยนึง เนี่ยอีกซอยไม่เรียกซอยอะไรเดี๋ยวป้าออนพาเดินนะเพื่อนๆเด้อ อ๋อ ทางหลังว่างแค่นี้ เดี๋ยวอีกตรงนึงเนาะ มีร้านข้าวมันไก่น่ากินเพื่อน โอ้โห อีกซอยด้านหลังนะคะเข้ามารู้สึกจะเป็นซอยที่สองนะเดี๋ยวมาถึงตรงนี้เราก็เดินถึงทางแยกเพื่อนๆเนี่ยข้างหน้าจะมีแยกเนาะ เนี่ยร้านอาหาร ไปถึงตรงนี้แล้วก็มีทางแยกออกไปเพื่อนๆอันนี้ด้านหลังคือว่า พ่อค้าแม่ค้ายังเปิดไม่เต็มที่เนาะป้าออนมาสิบเอ็ดโมง เพื่อนจ้า เนี่ยค่ะมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เดินออกได้นี่นะคะ ร้านขายอาหารค่ะ ถึงซอยนี้เราก็เดินทะลุออกไปได้เลยเพื่อนๆไป จะมีร้านตรงนี้ด้วยเนาะ เฮ้ย ไปเจอร้านอาหารเจ้านี้เพื่อนๆคนนั่งกินเยอะเลยค่ะ มีข้างในนะ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเพื่อนๆมีไม้เนาะ ดูสิ เดินต่อค่ะเพื่อนๆร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอันนี้ตรงต้นโพตรงศาลเนาะ อยู่ข้างในคือป้าออนมาเดินเดี๋ยวดูเจ้านี้ดีเพื่อนๆ ร้านกับข้าวเนาะ ขอโทษนะคะ
รอยเล็กๆมีอะไรนะ
เนี่ยน่ากินกับข้าวอาหารดูสิเพื่อนๆ มีน้ำพริกมีกับข้าวหลายอย่างมากน่ากินมาก เพื่อนๆจ้า กับข้าวอาหารอีสานบ้านเราเนาะน่ากินทั้งนั้นเลย ซอยนี้จะเป็นขายอาหารเนาะขายอาหารส่วนใหญ่จะขายน่ากินทั้งนั้นเลย เพื่อนๆจ้า อีกฝั่งจะเป็นผลไม้เนาะเดี๋ยวเราเดินออกมาอีกฝั่งนึง เสน่ห์วังหลังเพื่อนๆจ๋านี่ นี่เป็นร้านขนม ขนมหวานเพื่อนๆ ขนมค่ะ อ๋อ น่ากินน่ากิน อันนี้ก็จะเป็นโตเกียวเนาะเพื่อนๆข้าวปุ้นข้าวปุ้นโตเกียว เออเพื่อนๆจ้า ผลไม้เนาะ อันนี้ซอยแยกวังหลังแยกหนึ่งนะคะ วังหลังแยกหนึ่งเพื่อนๆนี่ค่ะ ดูผลไม้เจ้านี้น่ากิน ผลไม้น่ากินเพื่อนๆจ้า โอ้ยดูดูก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คนเยอะน่ากินเพื่อนๆเห็นไหม คนเต็มร้านเลยค่ะ นี่เจอของกินขนม ซื้อไม่หมดเพื่อนๆจ๋าของกินทั้งนั้นเลยน่ากินผลไม้ขนมนมเนยเนาะ เยอะมากเพื่อนๆวังหลังนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่ข้างๆตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราชเนาะเห็นไหมมีกับข้าว แกงส้มก็น่ากิน น่ะยาวไปสุดลูกหูลูกตาถึงโน่นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ป้าออนเดินถ้าทะลุไปก็จะเป็นถนนใหญ่เนาะถนนใหญ่ฝั่งหน้าโรงพยาบาลศิริราช เราก็จะเลี้ยวกลับเพื่อนๆจ๋า <laughs> เนี่ยทุกอย่างเนาะ เราก็จะเลี้ยวออกฝั่งซ้ายค่ะเราเข้ามาฝั่งขวาแต่เลี้ยวออกฝั่งซ้ายเนาะ อันนี้ข้าวต้มมัดขนมไทยเพื่อนๆเนี่ย ผลไม้ค่ะ ยอดเลยเพื่อนๆใครมีเวลาก็มาเดินนะคะวังหลัง
ได้นะคะถามได้
ของกินของใช้เยอะมากเพื่อนๆจ๋า เนี่ยดูสิ อืม ผลไม้ไทยๆเนาะ ซื้อกล้วยสักหวีไหมดูนี่
อะไรไหมจ๊ะ
ของกินของใช้เยอะมากเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม เนี่ยร้านนี้ผลไม้สดเพื่อนๆเสื้อผ้าผลไม้สดเนาะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเพื่อนๆร้านนี้ผลไม้ก็น่ากิน วังหลังนะคะเนี่ยตรงเข้ามาถึงตรงกลางเนาะก็จะมีศาลนะเพื่อนๆแล้วก็มีเนี่ย เนาะมีศาลต้นโพใหญ่ ก็จำหน่ายเนี่ยผักพื้นบ้านเนาะเพื่อนๆเนี่ย ตรงเนี้ยมีสะดงสะเดา อืมมะเขือ มะเขือน่ากินค่ะ เพื่อนๆเดินต่อกันเนาะ นี่แหละ เสื้อผ้าของกินของใช้เนาะเพื่อนๆเนาะ ตลาดวังหลัง ตลาดที่น่าเที่ยวเนี่ยอันนี้เป็นร้านอาหารอีสานเนาะก็ น่ากินเพื่อนๆเมื่อก่อนนี้จะเป็นแผง น่ากินขายดีไหมคะ เสื้อผ้า มาเจออีกแล้วเนี่ยละของชอบป้าออน ไตปลา เพื่อนๆจ๋าเนี่ย ของชอบ ใช่ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาหนูเดินไปเดี๋ยวกลับมา ชอบมากไตปลาแห้งเป็นอาหารที่ชอบ เออเพื่อนๆจ๋านะเจอ ปลาดุกฟู โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะเพื่อนๆนี่เป็นขายแกงเนาะดูสิ เดี๋ยวดูนะคะป้าออนให้ดูเนาะ ว้าวเลยอ่ะเพื่อนๆน่ากินน่ากินเห็นไหมจ้า สุดยอดเลย โอ้นี่ก็เป็นร้านอาหารอีสานค่ะ น่ากินค่ะเพื่อนๆนะ อาจจะเวียนหัวสักหน่อยนะคะป้าออน <laughs> ป้าออนพาทำพาเดินแล้วก็ หมุนกล้องไปมาเนาะอาจจะเวียนหัวสักนิดนึงขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อน น้ำพริกเจ้านี้ก็น่ากิน มีน้ำพริกทุกอย่างเลยเพื่อนๆนะคะ เห็นแล้วอยากกิน นี่นะคะเราเดินวนออกมาเพื่อนๆนี่คือวังหลังค่ะ เนี่ยเดินเดินออกมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ว่าจะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสิบเอ็ดโมงเนาะคนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วเนี่ยฝั่งนี้ อ๋อเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยค่ะคนเยอะเพื่อน ป้าออนมาเดินวันที่ สิบแปดเนาะวันที่สิบแปด คนเยอะค่ะนี่คือเสน่ห์วังหลังนะคะเพื่อนๆจ๋าเราไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆเด้อตรงไปขึ้นน่ะฝั่งโน้นน่ะตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ